นั่งหาใส่สุด
สุดผู้ใดซื้อมาให้คือตาหักแท้
สั่งเหรอ
บ่ช่างเพจมาบอกแน่ ชอบปี้ บ่พิมพ์ไปว่าจังไดหัน ก็คือบ่เห็นว่ะ
ใช่แป๊บนึงแป๊บนึง
น้องก็
ไว้พี่ยาย
กำลังอันอะไรก็ไม่รู้นะคะกำลังหนองน้องเหน่งเหน่งนั่งท่าคิวอยู่นะคะ พี่น้องขา เออ
โหลดอยู่นะ
เอ้ย อันนั้นก็ฟรีไฟบ่น่ะนะคือหยัง ติ๊กต็อก สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องแคทมี่ channel แวบๆคือเก่าคือเดิมนะคะพี่น้องค่ะ เฮ้ฮัลโหลฮัลโหลวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ที่ทุกคนรอคอยวันเสาร์ที่ สี่ เดือนธันวาคมพี่น้องปลายปีแล้วนะคะ ก็ตรงกับนาริตาไลฟ์รอบที่สามสิบสอง
ไอ้ไพ่ญี่ปุ่นไอ้ไพ่เอาไปบนสี
แล้วนะจ๊ะ เออ ตอนนี้ก็กำลังแต่งตัวนะคะกำลังสิเตรียมความพร้อมนะคะ ตอนนี้ก็ อยู่ในห้องกับเจมีมี่มาในชุดสีเหลืองค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนเฟอร์นะคะ
เรื่องเออเฮออุ้ยหุย
เหลืองเอออุ้ยหุยวันนี้เจมี่ก็มีโชว์ด้วยนะคะ
คนละโชว์คนละโชว์จ้ะพี่น้อง
ลุยลายลุยลายนะคะ
มันเวลาสิเป็นรวยลายวะเนี่ย
สาวงามสาวสองสาวดาวยัวนะคะ ดาวเถ่านะคะกะอยู่กับบรรยากาศตรงนี้นะคะ
อืม
อากาศหนาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อข้างนอกนี่หนาวแห้งตู้คอยต้องเปิดแอร์ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาแต่ว่าข้างนอกนั้นสิบเจ็ดสิบแปดองศานะคะ
ก็เพลงลุยไล่บอก
ก็ ลุยลายลุยลายนะคะ ก็วันนี้มาในตรีมอ่า
ก็เพลงลุยไล่
รวยลายเลย
ตรีมอียิปต์นะคะ โอ้โห นี่เห็นบ่จ้า
ฟ้าเด็กแค่คือสิเปรี้ยวไปสู่
ตอนแรกหนูก็เห็นหนูก็ตื่นเห็นมันสั่นๆครั้งนึงอะนะ
เออหนูตื่นมาตี
มันเป็นยังไงในวันหนูนะนะมันคือสิ
เอาย่ามันเป็นส่งหรือเป็นสิน
เป็นสิน
โอ้ย
กระใส่ชงเนาะชู นะคะ น้องก็สงสัยว่ามันเป็นส่งหรือเป็นสิ้นนะคะ มันเป็นสิ้น
เออเพราะว่ามันก็จะเป็นแป๊ดๆออกมานะ
เออ มันเป็นแป้นๆออกมานะคะ มันทิพมันหดบ่ได้มันมันมันกินผ่า บัดนี้ก็เล่นใจอันนี้บัดนี้รวมบัดนี้ล่าสุดจิเงียบเขากับไม่ทันละล่ะ อืม นะคะ เออเนาะอยู่กับอยู่กับน้องน้องเคสนะคะเอาน้องเคสคือแต่งหน้าสวยแต่จูมานี่เขากับน้องอยู่เลย เปลี่ยนรูป
วันนี้ช่างแต่งหน้าคู่บุญไม่อยู่ช่างใหม่ก็เลยจัด
บัวแต่เปรี้ยวอยู่เปรี้ยว
ก็เลยเปลี่ยนน้องให้ลุคใหม่อืม
พี่แดง
เปรี้ยวสวย
คู่บุญมาอยู่มาที่นี่คู่อย่างที่ว่า
หนูต้องเปลี่ยนแต่งยังจีเนี่ยมัน
อันนี้เป็นช่างแต่งหน้าคู่หูแล้วแหละ
อืมคู่หูมันหนูดิดูหน้าหนูเปลี่ยนเลยเห็นไหมแต่งลูกหน้านี่ก็เปลี่ยนเลย อืม
มันจะ fierce ใช่ไหมวันนี้น่ะ
อืมมันจะ fierce เพราะเราจะ fierce นะคะ
ปกติน้องเคสจะแต่งแต่หวาน
น้องเคสจะแต่งแต่วันๆแต่วันนี้น้อง fierce มากอ่ะเบิ้งหูซื้อกันได้ก็นายจากของนี่สวยขึ้นบ่คิดว่า
รู้สึกเปลี่ยนไหมลูก
รู้สึกเปลี่ยนไหมมันไม่ได้สวยมันแบบว่ามันกับหนาหนาเดิมเลยแต่ว่าหมายถึง look มันเปลี่ยนมันแต่หลายหลาย look อืม
มันจะลุกมันเปลี่ยนนิดนึง
fierce fierce นะคะปกติน้องจะหน่อมแนมน่ารักน่ารักอืม
หามดาสร้างเด้อพี่น้องเหมือนเด้อสร้างใหม่
สร้างใหม่นะคะมีมาไล่ให้สร้างบ่เนาะจ้านะคะฝากบ้านฮักน้องเคียดด้วยนะคะค่าขนมค่าเหล่าค่านั่นแหละ
เฮ้ย
ส่วนมากก็กินดอกขนมนั่นนะกินเหล้าพี่น้อง
เอาแม่เขาไปกินขนมเป็นอยู่
เอ อนะคะร้อยสองร้อยเพราะได้จักขวดใหญ่หนึ่งแน่ นะคะ วันนี้น้องสวยด้วยมืออัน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 ช่าง
ช่างแน็ก
ช่างแน็กนะคะช่างทีมไม่อยู่ช่างทีมเข้าโรงพยาบาลนะคะก็ขอส่งกำลังแรงใจเนาะน้องอวยพรให้พี่ทีมหายไปไว้นะลูกแล้วเขาโรงพยาบาลลายมือแล้ว อืม
ก็ขอพี่ทีขอให้พี่ทีมหายไวๆนะคะ อันตอนแรกว่าแต่งหน้าดูเขาอยู่เอาพี่ทีมไปใส่แล้วนะ
อืม อืม
เพิ่นเลยว่าเขาโรงพยาบาลหลายมื้อแล้วว่าซั่น
บ่เห็นนาง อืมก็ค่อนข้างที่อาการ บ่ธรรมดาอยู่เด้พี่น้องเพราะว่ามันมันติดเชื้อเอ่อหลายอย่างอยู่นะคะต้องทาเบิ่งปอดเบิ่งหยังนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องทีนนะคะแสงทองฟินแลนด์แดนเซอร์แล้วก็ช่างแต่งหน้าน้องสาวของเราด้วยนะคะ
ถ่ายรูปหน่อย
โอ้โหวันนี้เป็นเมียน้อยขุนแผนนะคะเป็นนางลาวทองนางลาวทองค่ะ
เอาไปเรื่องแม่
พ่อมเหสี พ่อมเหสีกำลังใส่สู่ทสูทอยู่
แม คนมันเป็นลูกไส้เด้
เออ หันหน้ามาหน่อยสิลุยหีกวยค่ะเออเลิศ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 
เรียกพ่อสิคะ เอาบอก
หล่อหรือยังน่ะ ใครอ่ะใครอ่ะ
หล่อไหมครับ
หล่อไหมใครใครหล่อกว่ากันน่ะ เป็นผู้เดียวกันยุติทู
อันนี้หล่ออุ้ยอันนี้อันนี้หล่อน้อยกว่านี้นิดนึง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าสวยต้องด้านหลังกล้องนะฮะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ อยู่เป็นเนาะ ค่ะ ทำอะไรคะองค์หญิง สุดผู้ใดซื้อมาให้คือต้องหักแท้ บอช่างเพจมาบอกแน่ ชอบบี้ บอพิมพ์ไปว่าจังไดหัน ก็คือบ่เห็นว่ะ
ใช่แป๊บนึงแป๊บนึง
น้องก็
ไว้พี่ยาย
กำลังอันอะไรก็ไม่รู้นะคะกำลังหน่องน้องเหน่งเหน่งนั่งท่าคิวอยู่นะคะพี่น้องขาเอ
โอ้ยตัวหลุดอยู่นะนะ
อ เอ้ย อันนั้นกับฟรีไฟบ่น่ะนะเฮ้ยหยัง <laughs> ติ๊กต็อก เออ
ว่านมันอาจจะไล่ตัวที่เงี้ยเพราะว่าเห็น
แม่ผู้ใดเฮ็ดหัวให้เจ้าแม่ ผู้ใดเฮ็ดให้เจ้า
ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์
อ๋อเหรอคะ รับบทเป็นคุณพ่อของคุณสร้างนะคะ อันนี้แม่ของวันทองนะคะ แม่สีประจัน
แม่ของคุณสร้าง
เอาบ่เอาเออแม่ของคุณสร้างโอ้
งง
โอ้ยแม่ก็มีเข้าเนาะแม่เนาะไม่เข้า
เอา ไปว่าแล้วแม่จะเฮ็ดข้าวบอก
โอ้เนาะ
อยากมันเป็นข้าว มุ้ยพักก่อนแม่อันนี้แบบเขาแบบเราเลือดสวย
เขาไม่ใส่เพื่อนมาเสียหาย
คันฉันโกรอกมันก็เป็นข้าวเพื่อน
ใส่หมาตัวนี้ได้น้อยกัน อาชิโร่มาดิ โอ๊ย เอฟถ่ายบ้าบอคอแตก
แอบถ่ายสิบแปดบวกแล้วนะแม่
สิบแปดบวกไม่ได้นะนี่ สิบแปดบวกไม่เคยด่าใครนะ สิบแปดบวกไม่ได้นะนี่
โอ้ยเป็นอ่อนซ่อน ขอสิ้น ขอปั่น ขอ
บอ คือตั้งว่ามึงคือตั้งสื่อว่าสื่อหมูเลยว่ามึง มาตัวแปลกๆคือตั้งอ้วนมันตั้งเสียบเออ
ตอนนี้เป็นตะขาได้หลายโลแล้วดิ
เนี่ยมันนี่มันจะเสียบมันจะ
อ้า
ก็ยังว่าสื่อว่าสื่อว่าเป็นตัวใจตัวสวยอยู่นี่
ตอนนี้ก็สตาร์ทรถแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านนะคะ สตาร์ทรถแล้วพี่น้องนะคะ อากาศหนาวเย็นมากนะคะกำลังจะกลับบ้านเป็นตีสองครึ่งนะคะ ตอนนี้ตีสองครึ่งแล้ว ไปกันเลยค่ะกลับบ้านจวดๆพี่น้อง ตอนนี้ก็จะฮอดยโสแล้วนะคะ บรรยากาศเหน็บหนาวมากพี่น้อง
ค่ะ ตอนนี้ก็อีก สิบสอง กิโลก็ถึงบ้านแล้วนะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
อาลิสุรติกาสมะเวระมณีโกตินัง
ค่ะโดยตื่นเช้ามาวันนี้นะคะ หลังจากไลฟ์สดเสร็จตื่นเช้ามาแคทมี่ก็
เปตานังอุปกปติ
ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญนะคะ ให้กับพี่ๆเอฟ
ตังตัง
ซี แฟนคลับนะคะที่ฝาก
ตัง สันติเอ
ทำบุญบริจาคโลงศพ
สัพเพเรตุสัมปปาจันโทปนะโสยะถา
แล้วก็ผ้าขาวห่อศพ ให้กับศพยากไร้ แล้วก็ศพ
มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวัชันตุสัพพะโรโค
ไร้ญาตินะคะที่ กู้ภัยวัดกลางอุดมเวชนะคะ โดยมีพระครูอดุลจันทคุณเจ้าอาวาส
วินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ
แล้วก็ประธาน หน่วยกู้ภัยนะคะ
วิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง สาธุ
จริง
ค่ะ รุ่งเช้ามาอีกวันหนึ่งก็ได้รับของขวัญนะคะ
มีของขวัญจากป้าเอมาด้วยแหละ
พี่เอบอกว่า
อะไรยังไม่เห็นเลย
เอฟของเล่นไว้ให้อิงฟ้านะคะ แล้วก็ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณพี่เอจากเยอรมันนะคะ
ดีใจไหม
หรือว่าพี่เอ เอ่อ Forget Me Not นะคะ ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูหลานอิงฟ้านะคะขอบคุณป้าเอค่ะ
ฮะ หนึ่ ง สองสาม
ขอบคุณวางไว้แล้วก็ขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณป้าเอ
ขอบคุณค่ะป้าเอ
คุณป้าเอค่ะ
น้องดีใจไหม
อันนี้อันนี้ขอแต่งหน้านี่
อ๋อ
โอ
มันเป็น้อะไรนะลูกอันนั้นน่ะ princess เจ้าหญิงนะนั่นน่ะ
มันคือที่ สำหรับแต่งหน้า
เออมีโต๊ะด้วย
มันต้อง ใช่
ดีใจไหม
ดีใจมากเลยใช่ไหมคะ
ดีใจ แต่ว่า
เย่เย่อีกทีดูสิ
เย่เย่
เย้
โอ้เปิดดูสิ
เปิดดู